ผีแดงสั่งพักงานแอนโตนี่ล่าสุดนะคะแมนยูไนเต็ดนะคะแถลงออกมาว่าแอนโทนีนะคะจะถูกพักงานชั่วคราวนะคะระหว่างเคลียร์ความบริสุทธิ์ของตัวเองหลังโดนแฟนเก่าแจ้งความคดีทำร้ายร่างกายนะคะแอนโทนีนะคะปีกทีมชาติบราซิลตกลงที่จะยังไม่กลับมาเล่นให้กับปีศาจแดงนะคะระหว่างที่เขานะคะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการสอบสวนหลังอดีตแฟนสาวนะคะแจ้งความว่าโดนทำร้ายร่างกายหลายครั้ง ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม จะต้องกลับมาฝึกซ้อมกับสโมสรในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะหลังถูกทีมชาติบราซิลนะคะตัดชื่อออกจากทีมชุดลงเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนะคะทีมชาติโบลิเวียและเปรูอย่างไรก็ตามนะคะแมนยูตกลงกับนักเตะว่าจะเลื่อนการกลับมาให้ เล่นให้ทีมไปก่อนนะคะก็ เดี๋ยวรอดูติดตามกันอีกทีนะอันนี้เป็นแถลงของเขาที่แถลงออกมานะก็ฝากกดติดตามช่องจี้จุดบอลไว้ด้วยนะคะ